ไป
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้า
วันนี้งานที่ไหนครับ
วันนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้ครับรู้ว่าจะอยู่วัดพนัญเชิง
อยุธยา
อยุธยาเพราะว่าหลับตลอดทางตื่นมาซอดเลย
อ๋อใครครับ
จานซึงแดนเซอร์สายล่าแดน
ดูครับวันนี้เราใช้อะไรบ้างครับ setup ครับวันนี้ครับ
พี่พูดอะไรเนี่ยพี่นินทาผมเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้นิน
เอาดี
ไม่มีนิน
งั้นโดนนะ
เฮ้ย
บอร์ดเราใช้อะไรครับวันนี้ครับ
นี่ครับ X32 ครับไม่มีเงินซื้อครับเอาแค่นี้ไปก่อน
โอ้ยนี่ดีแล้ว ทั้งหมดกี่ลายครับวันนี้
วันนี้ทั้งหมด30ลาย30เหลือว่าง2ช่อง
ไม่พี่น้อยต่อแล้ว
พี่น้อยต่อแล้วเหลือ2ช่อง
เหลือ2ช่อง30ลาย
30ลาย
แล้วก็เป็นอันนี้เราเป็น
ชุดเอียนักดนตรีครับ
อินเดีย
อินเดียนะ
อินเดีย คูก้า อินเดียมีกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 7ตัว
แล้วก็
นี่มาดูเซตใหม่ครับเซตใหม่เซตใหม่
โอ้ อันนี้
หัวหน้ามา
สวัสดีครับ
กำลังเดินสาย
เก็บสายครับ
ชุดใหม่หัวหน้า
ชุดใหม่อันนี้ชุดเอียชุดใหม่
อันนี้เซ็นอะไรครับ
อันนี้เซน EW 4 G4 อันนี้ไม่มี headset
ไอตัวไหน headset
ไม่รู้ครับตัวนี้มั้งพี่ของพี่โอเล่นี่ EW 100พี่โอเล่จัดมา
ชุดใหม่อีก
เอียพี่ไผ่เอียน้องจา
เอียพี่ไผ่ครับแล้วก็ข้างล่าง
ปี
ปีใหม่ของอะไรเอ่ย
เราไปรอชมกัน
ฟอน
SPL
ใช่ไหม
ใช่ วันหลังต่อดอมเมอร์ใช้ด้วยนะ
ต่อดิ
ว่าต่อยังไงกับ จะมาที่หลังเลย จะมาเตวิน
โฟด เฮ้ยให้ทายนะให้ทายนะ
ดูชุดกองค่ะดูชุดกอง
เอาดูชุดกอง เดี๋ยวทายกองก่อนทายกองก่อนทายกองก่อน
เป็นมือกลองที่ใช้ลายเยอะ เยอะเยอะที่สุดแล้ว16ลายหน้าแรกยกให้เขาหมดเลย
มีอะไรบ้างครับ
มีคลิกนอกคลิกใน
คลิกในอะไรครับคลิกใน91
91
คลิกนอกก็เป็น
52ครับเบต้า
52ส่วน
แนบน
เซตใหม่
เซตใหม่เป็น PGA ครับ
PGA ทั้งหมด
ผมไม่เคยนอกใจชัวร์
แล้วก็ มีเพิ่มมาคือ ride ใช่ไหม
มี ride ต่อ ride
แล้วก็ percussion 3ลาย
3ลาย
3ลายคาเบล1แล้วก็ percussion LR มีแค่นี้
เป็น
นิดเดียว
ใช้16ลายยกให้เขาเลยหน้าหนึ่ง
หนึ่งหน้า
หนึ่งหน้าหน้าช่วย
เอา กี่มือกี่
เเมื่อกี้
ครับสวัสดีครับ
มาสายไหมครับวันนี้
อ๋อวันนี้มาเช้าครับ เมื่อคืนก็ ไม่ได้สายนะผมไม่ได้สาย
บอกว่าสายเอาดูบอร์ดของเขาดูบอร์ดของเขาคือจีทุกงานอ่ะ
ใช่ครับ บอร์ด
โอ้ยดันไปเจ้า
เอา จัดอะไรมาบ้างครับวันนี้ครับโอ้เขาบอกไทยเดี๋ยววะ เนี่ยเปลี่ยนไม่แล้วเนี่ย ปกติไฟไม่พอนะฮะ เนี่ยปกติไฟไม่พอดีจีตลอดเลย
วันนี้ก็จะใส่ประมาณ
ใส่ทุกก้อนป่ะครับวันนี้
วันนี้เอาไว้ก้อนเดียวครับก้อนห้าง
อ๋อก้อนนี้ไม่ได้ใส่
แม่นครับ
ไม่น่าโซน
แม่นครับไม่น่าโซนมาใส่กัน
ตอนนั้นใส่เบิร์ด
มากเสียงแตกไม่ค่อยได้ใส่ครับใส่ก็ใส่เป็นแตกก้อนครับเป็นโอไดเป็นซูเปอร์โอไดครับ แล้วก็พวกข้อรัดครับผมข้อรัดEQ นะครับ EQ delay reverb แล้วก็ ส่งออก PM ครับ
อ๋อโอเค ประมาณนี้
แม่นครับผมประมาณนี้ บ่ใส่หลายครับเมื่อนี้
จีบ่บ่เนี่ย
จีบ่รับรองครับ 50% ครับ
ว่าแล้ว เดี๋ยวใส่กีตาร์ยังครับ เรื่องบอก
Fender Deluxe ครับ
Fender Deluxe กีตาร์ยืมครับพี่น้อง
แม่นครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ กวนเขา เขามาเลยเนี่ยเอา จากกระเจียวครับ มือเบรกแล้วอันนี้เบรกนะครับ Sterling
ครับ
รุ่นยังครับเนี่ย
Sterling by Music Man
By Music Man
ครับ made in อินโดนีเซีย
จักปีแล้วครับตัวนี้
2 ปีแล้วครับ
2 ปี
2 ปีอยู่กับผมครับ
วันนี้เขาใส่ตัวแอมน้องวันนี้ 5K
5K ครับ
5K LH 500ไม่ค่อยได้เปิดหรอก
ไม่ค่อยได้เปิดครับ
โชว์ไว้ก่อน
โชว์ไว้ก่อน
โอเคครับวันนี้ครับ setup จานเจียวว่ายังครับคือเบี้ยวคือเบี้ยว
ขนมครับ
โอ้อยากเป่า DI ตัวเดียว
DI ตัวเดียว
ครับ DI ตัวเดียว วันนี้ setup เป็นไง
สวัสดีครับฮัลโหล
ไม่ครับ น้องเบลครับจากไหนก่อนพระประแดง
จาก
โคราชโคราช setup เพิ่นครับ บอสราคายังอีก
FE 25
FE 25สีซ้อครับ
อันนี้เป็นงูธรรมดานี่ครับ
งูหยัง
งูเหลี่ยม
เฮ้ยระวังงูเห่า สีซ้อครับวันนี้มีสองเพลง แคนโหวต ผ่านไปครับพี่น้อง อันนี้ครับ
สวัสดีครับจันเปแซกหนีครับ
สายนอนมึงนะ
สายนอนครับผม
คุณอุปกรณ์ของเจ้ามีอย่างไรครับมื่อนี้เป็นยังก็บอกกีตาร์โปงมาครับ
กีตาร์โปงงูยืมครับ
โอ้ยโมโหจากว่ามีงานกีตาร์โปงกีตาร์โปงบ่เตรียมความเลยมึงเนี่ย หาค่าตัวด้วยมึงเนี่ย
ว้าย
เซ็กยังครับมื่อนี้ครับ
แซกแอมเพลอร์ครับผม แซกห่าง
ซื้อมาอะไรไปไหนครับ
2 ปีที่แล้วมันยัง15,000กูได้
ตอนนี้เดี๋ยว
พอปัญหา
โอ้
เปลี่ยนใหม่ได้แล้ว
ไม่ชัวร์นะฮะไม่ชัวร์ ต่อมาครับ ออปังครับออปัง เอาต่อคีย์บอร์ดผ่านเลยครับ มันนี่เป็นสตูดิโอ จะมาหาเลยเดี๋ยวกับคอคอครับ เป็นยังไงครับหลังจากที่บลุกมาขึ้นเนี่ย หนัก
เขาก็ซืนครับ
โอ้ การปากเราโอ้ยบ่ได้เป่าโหวตด้วยมันนี่พลาดดีๆ เบิ่งแดนเซอร์จังหน่อยครับกำลังสอบเต้นครับ โอ้ยคือบ่เต้นล่ะ พลาดแล้วนี่อ๋อจานป้างอยู่ใกล้ก็มูละฝากจานป้างละ ไปครับวันนี้งานบวช8 8 คูณ 8ครับ อันนี้ฟอนนาของบีไพก็สิเป็น เทอร์โบเศร้าครับ เทอร์โบเศร้า2ใบอันนั้นก็ของเวทีครับ ตอนนี้ ครับ อันนี้รอ sound check ครับพี่น้อง รอ sound check จีบอจีบอ
ไม่จี
เหยียบดูเหยียบว่ารูปตีนดู อันนี้ซึ่ง คีย์บอร์ดหีนะฮะ
หมี
อันนี้คุณตามผมมาเพราะอะไรครับ
ผมเป็นนักกล้องวงครับ
ติดตากล้องวงแล้วเหรอ
ใช่
เลิกเล่นคีย์บอร์ดแล้วเหรอ
ใช่เลิกแล้ว
มาถ่ายรูปหางเครื่อง
ลาออกเลยลาออกเลย
พูดจริงนะ
ละผู้เล่นผู้เล่น
<laughs>
มันน่าเป็นการแสดงไงพี่แบบเนาะไม่ใช่การแสดงหรอกอะ
เจ๊ชอบในการถ่ายรูปไง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
วันนี้จะถ่ายนักดนตรีไหมครับ
ไม่ถ่าย
ทำไมอ่ะ
ถ่ายแต่แดนเซอร์จบแม่
โอ้ยไอ้ซ่า
ใส่
ไปดีกว่า
ใช่ เฮ้ย
เอ้า
ไม่เมื่อคืนนี้อะไรคุณพาใครมาที่บ้านครับ
Setup กลองครับ วันนี้อัด multitrack นะครับเป็น Logic ครับมัน นี่ อิงกินครับใบนี้ใส่มาโดนแล้ว20 นิ้ว อันนี้แตกแล้วแตกอีก6 9 18 นิ้วอันนี้ซาเบียน AAX ครับ21 นิ้ว ฝั่งนี้เป็นอิงกินด้วยกันครับ ซิกครับ19 นิ้วครับอันนี้ใส่ไปซื้อปกติ อิงกินด้วยกันครับ8 นิ้วอันนี้ ซาเบียน B8 สเนียมันนี่เป็นซูดัมเทคครับของดอดวน หนังเป็นอีเวน ครับ ตัวทอมจะเป็นเอ็มเพลอร์ครับเอ็มเพลอร์ตั้งเบิด10 12 16ข้าเบียวไปจะซื้อ กระเดืองครับ percussion ครับ แยกเป็น3ลายครับ มี percussion ซ้ายขวาคาเบลแต่ว่าลายที่4นี่เป็นแทมเบอรินครับเอาไว้เล่นเพลงซะเขาอาจจะเพิ่ม volume ให้มันดังขึ้นแน่จังหน่อย ผมก็แยกในนี่ละ แยกในนี่เบิดเลยทุกอย่าง อยู่ในนี่เบิด เดี๋ยว sound check ครับพี่น้อง
ใช้ได้หรอบอก รอ
ไอพี่เอาเลยครับ ซาวเราเหมือนกัน
เที่ยวเล่
อะไรนะ ซาวอะไรนะ ซาววงเหมือนกันฮะ ไปรถแห่แล้วก็ซาวยุ่งซาวใหญ่เหมือนกัน ระบบที่ TDK ตู้ซับ น่าจะ18 นิ้วฮะ ประมาณนี้ ขนาดเป็นเมดา M32 ครับ มีกลาง ประมาณนี้ ช็อตบ่หายเลยวะ